หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงจินทิตา
ชื่อเด็กหญิงลิน คุณนะคะป ไม่ใช่ปสี่อนุบาล1ทับ
จี
อนุบาล1/4วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ฝนสี
จะมาฝนสี ใช้ใบไม้ค่ะใช้ใบไม้นะคะเราจะใช้ใบไม้ในการฝนสีอุ้ยใบไม้หล่น นี่นะคะอันนี้เป็นใบมะม่วง
ใบมะม่วง
เป็นใบมะม่วง ใบมะนาว ใบต้นผักคะน้าเม็กซิกันแล้วก็ใบหูเสือ <laughs> อ่ะ
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยเอาเราก็ต้องเอาใบไม้มาคว่ำก่อนด้านนี้นะคะคว่ำด้านนี้ไม่ได้นะ ด้านนี้มันจะเป็นลายมากกว่าอ่ะคว่ำไว้ที่โต๊ะแบบนี้นะคะแล้วก็เอากระดาษทับลงไป ทับลงไป แล้วเราก็ระบายสีฝนสี ดูพี่เซียนฝนแล้วพี่เซียนเอาใบไม้ฝนแล้ว น้องซินเอาสีแดงลูก
นักเรียนอาจีตำปูจี
กินมันทะลุกระดาษเลยอ่ะ
สีชมพู ระบายตรงนี้ลูกที่มันมีใบไม้นี่พี่เซียน
ไง สวยเลย
เราก็ฝนไปให้มัน เป็นลายใบไม
แต่นักเรียนทำเป็น
้ ทำเป็นก็ทำอะค่ะ เริ่มจะเป็นใบไม้แล้ว
ทำไมสี
เราต้องกดกระดาษไว้ด้วยนะคะอย่าให้มันขยื่นนะ
นี่ของพี่จันก็จะเสร็จแล้ว
ไหนดูซิ มันเริ่มจะเป็นใบไม้แล้วนี่ลูก ระบายดูด้วยค่ะลูกดูใบไม้ด้วย เริ่มจะเป็นใบไม้ยางถูตรงอื่นด้วยลูกที่มันยังไม่โดนนะคะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยถูด้วยมันจะได้เป็นใบไม้ทั่ว
ถั่ว
ๆนั่นแหละรอบๆเลยให้มันเป็นรูปใบไม้ที่เราวางไว้
อันนี้เหรอ
นี่ตรงนี้ด้วยลูกถูตรงนี้ด้วย ฝนให้มันเป็นใบไม้ขึ้นมาลูก เห็นไหม
ว้าว
เริ่มจะสวยแล้วนี่
ว้าว
นี่เป็นใบไม้ขึ้นมาแล้ว สวย ทั่วยังเอาให้มันทั่วๆนะนี่โอ้ สวยละตรงนี้อีกลูกนี่ช่วงนี้ยังไม่โดนเลยระบายตรงนี้ด้วย
มันยาวจัง
อ่ะผิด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  นักเรียนผิดโอ๊ยผิดอีกแล้ว ต่อไปให้มันทั่ว
ตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงไฟปลายมันยังไม่โดนเห็นไหมนี่มันเป็นลายขึ้นมานี่
โอ้ยาวมากเลย ยาวที่สุด
เสร็จแล้วผลงานของน้องซินนะของพี่เซียนดูสิพี่เซียนส่งครูมาปางด้วยใช่ไหม
ก็ไม่อยากจะโม้อัดทำน้ำมัน ไม่ได้จุ
อ่ะเอาใบอื่นอีกเอาใบอะไรใบมะม่วงอ่ะใบมะม่วง
เอาไปมะม่วง
ต้องคว่ำค่ะลูกคว่ำ
หมดแล้ว ไปเอากระดาษใหม่แล้ว
คว่ำไว้
ทำยังไง
อ่ะแล้วเอากระดาษทับอ่ะแล้ว อ่ะฝนไป ให้มันตรงให้มันโดนใบไม้มันจะได้เป็น
ยาวๆเลยเหรอ
ยาวๆ อ่ะ ถ้าน้องซินฝนทางเดียวกันมันจะสวยนะลูกเนี่ยเห็นไหมเป็นใบมะม่วงแล้ว โอ้สวย โอ้ใบมะม่วงยาวเลยทำดีๆสิลูกทำให้มันเป็นทางเดียวกันอ่ะ
เอ๊ะ
เร็วอาจจะเป็นใบมะม่วงแล้วเนี่ย
กรงเล็บแห่งใบไม้
อ่ะ ให้มันเต็มๆเลยตรงนี้ด้วยลูกนี่น้องซินยาวถึงตรงนี้เลยลูกตรงนี้ด้วย ให้มันเต็มๆเลยมันจะได้เป็นรูปใบไม้สวยเลย
นี่ไง
สวยไหม
มากเลย
โอ
สวย้อ่ะ
สวย สวย
น้องกินเป็นเด็กหญิงยินชิดา
เราน้องซินเป็นเด็กหญิงลินธิดา โอ้สวยไหมลูก
สวย
โอ้เป็นใบไม้สวยละ
กรงเล็บด้วย
ระบายให้มันสวยๆเลยอ่ะ
ดูออกนอกนิดนึง
ไม่เป็นไรออกนอกนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
จะระบายได้ไหม
เป็นใบไม้แล้วเห็นไหมถ้าเราใช้สีเข้มๆมันจะเห็นชัดมันจะสวย
สีชมพูสวยไหม
สวยค่ะสวยเหมือนกัน
สวยแต่ไม่ค่อยเห็นอะ
สวยแต่มันไม่ค่อยเห็นนะถ้าเราเอาสีพอแล้วลูก มืดไปแล้วมันอ้าวสวยไหม
สวย
สวยโอ้เป็นใบไม้แล้ว ไหนใบไม้นี่เรามาเทียบดูสิ
ทำกรงเล็กให้หน่อย
นี่เห็นไหม เป็นใบมะม่วงอันนี้ก็เป็นใบมะนาว ส่งครูสิโชว์
มาต้องพับนิ้วโป้ง
โชว์ก่อนโชว์บอกครูซิเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
กลิ่นมะนาวกลิ่นใบมะนาว
กินได้ไหมอ่ะ
น้องซินยิ้มสิคะส่งรูปถ่ายรูปให้ครูซิ1 2 3แพ้ เสร็จแล้ว